สวัสดีครับผม มหาแหม่งครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับแปลงเกษตรอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงนาข้าวนะครับ จะพามาดูอีกหนึ่งศัตรูนะครับผมศัตรูพืชที่ เข้าทำลายข้าวนะครับผมได้ทุกระยะข้าวเช่นกันนะครับผม อย่างที่ท่านเห็นอยู่ ในรูปนี้นะครับผมนี่คือแม่ผีเสื้อของหนอนม้วนใบข้าวนะครับ นะครับผม คือในรูปนี้ก็คือเราจะเห็นเป็นแม่ผีเสื้อนะฮะ ซึ่งถามว่าถ้าดูเป็นแค่ตัวแม่ผีเสื้อก็ไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับผมแม่ผีเสื้อหนอนม้วนใบข้าวก็สามารถ วางไข่ในข้าวแล้วก็ ฟักตัวเป็นหนอนนะครับผมมากัดกินใบข้าวนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นของข้าวที่กำลังแต่งตัวตั้งท้องนะครับผมจะทำให้ข้าวนั้น ใบซีดสีขาวแล้วก็ไม่สะสมอาหารนะครับ ซึ่งเป็นผลไม่ดีเลยนะครับผมกับข้าวนะฮะซึ่ง เราควรที่จะมีการป้องกันกำจัดโดยไวนะครับผมถ้าหากเห็นแม่ผีเสื้อ ในแปลงนะครับผม แม่ผีเสื้อนี้นะครับผมก็ถามว่าหายากไหม ถ้าเป็นกลางวันนะครับผมก็จะไม่ค่อยแสดงตัวนะครับผมไม่ค่อยแสดงตัว ซึ่งเนี่ยครับผมลักษณะการจับก็จะจับอยู่ใต้ใบข้าวอย่างนี้นะครับ จับอยู่ใต้ใบข้าวอย่างนี้เลยนะครับ ครับผมก็ดังนั้นที่ถ้าเราเจอนะครับผมแม่ผีเสื้ออย่างนี้ในแปลงนะครับ เราเดินลุยนะครับผมเดินลุยในแปลงนะครับแม่ผีเสื้อก็จะมีการขยับตัวค่อนข้างไวนะครับ ขอแค่มีลมหรือมีอะไรมากระแทกตัวนะครับเขาก็จะบินเพื่อที่จะไปเกาะอีกต้นหนึ่งนะครับผมบินเร็วนะครับแต่ว่าบินไม่ไกลนะครับผม บินแป๊บเดียวนะครับผมประมาณ 1-2 วินาทีก็จะบินแล้วก็ไปเกาะกับใบใหม่แล้วนะครับผมซึ่งเขาจะไม่ค่อยบินไกลนะครับผมนั่นคือลักษณะของแม่ผีเสื้อหนอน ม้วนใบข้าวนะครับผมการจับนะครับผม ผมจะ พยายามตะแคงให้ดูนะครับผม นะครับผมส่วนนี้ก็คือลักษณะของแม่ผีเสื้อของหนอนกอข้าวนะครับผม สังเกตลักษณะนะผมจับแตกต่างกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเห็นในลักษณะของการจับแล้วก็ปีกงุ้มๆขึ้นนะครับผมเป็น ทรงสามเหลี่ยมนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมกับแม่ผีเสื้อของ หนอนม้วนใบข้าวนะครับผม